เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กับ episode ที่ 7 แล้วนะครับผมนะโอเควันนี้เราจะมาสำรวจ bastion นะครับของพี่เดไม่ใช่พี่เลเจอร์ Piglin นะครับผมนะหลังจากที่ผมพูดไปหลายคลิปแล้วว่าจะมาสำรวจนะโอเควันนี้ก็มาสำรวจกันเลยนะครับผมเปิดตัวในเรื่องก็แปลกใช่ไหม เอาละนั่นแหละครับโอเคเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะครับสำหรับป้อม Piglin เนี่ยป้อม Piglin นะครับโอ้โหพูดไม่ชัดเลยโอเคมา โอ้โอเค โว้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 ไอ้นี่มันอันตรายนะครับ ยิงมายิงยิงยิง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง แม่เจ้าบ้านมาต้อนรับเราเลยนะครับผม แม่เป็นบรรยากาศที่น่าอบอุ่นนะครับนะ เจ้าบ้านมาต้อนรับเรานะครับ โอเคโอเค มีทองโอเคโอเคปกติมันก็ต้องมีทองป่าวะใช่ไหม โอเค ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขุดไปให้หมดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมต้องการใช้ทองมากเอาไว้เทรดกับ Piglin นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาบล็อกไปด้วยนะครับ เอาไว้ป้องกันนะครับเวลา Piglin จะวิ่งมาหาเรานั่นเองนะก็วางปุ๊บก็ได้เลยนะครับโอเค โอเคไม่มีใช่ไหม ผมได้ยินเสียง ฮอกลินซอกลิน มันชื่ออะไรสักอย่างนี้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนแล้วกัน ปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะใช่ไหมโอเคปิดไว้ ประมาณนี้มันก็น่าจะลงมาไม่ได้แล้วนะครับ ไป น่าจะอยู่ด้านล่างนะครับคิดว่านะ แล้วประเด็นคือที่ขุดผมเอามาไม่พอด้วยนะครับไม่เป็นไรน่าจะขุดได้เยอะอยู่ อ๋อนี่ไง ผมขุดมาถึงชั้นล่างแล้ว โอเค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  โอ้โหโอ้โห อืม อืม อืมอืมอืมโอเคโอเค เห็นตัวหนึ่งแล้วนะครับค่อนข้างอันตรายนะ ผมไม่อยากลงไปเลยอะ ดูเหมือนมันจะอันตรายนะครับ ลงแต่ลงไปแล้ว โอ้ โหซอกลิน โอเควางครับ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหมันทางมันสลับซับซ้อนมาก ขุดไปเลยแล้วกัน อันไหนที่เป็นบล็อกทองก็ขุดไปหมดเลยนะครับผม ของดีของดีของดี ขอหน่อยนะครับโอเค เลือดมันเยอะนั้นจริงๆเลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับ เอาจริงๆผมก็ควรจะเอาธนู power 5 มานะครับแต่ไม่ได้เอามาด้วยนั่นแหละประเด็นนะ วางกันไว้ก่อนนะเพื่อความปลอด โอ้ my god มาเลยนี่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  มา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  โอเคครับเรียบร้อยครับ มีไหมมีไหม โอเคปิดไว้ก่อนนะครับ เอาทางนี้ให้มันรอดก่อนนะครับ เฮ้ยโอเคกล่องครับเจอกล่องครับโอเค โอเค หวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไรมาแบบเข้าด้านหลังผมนะ โอเคมาดูกันได้อะไร โอเคอันนี้น่าจะเป็นเขาว่าลายของชุดเกราะใช่ไหมโอเคแล้วก็ทองนะครับ แมกมาคิวนะครับ แล้วก็แครอททองแล้วก็ บล็อกนะครับอะไรบล็อกอ๋อบล็อกเหล็กโอเค อยากได้ไม่ได้จัง คนอย่างเรานะครับผมนะเอาจริงๆผมก็ไม่ควรที่จะพลาด กล่องนะครับนะเพราะว่าแม่ เป็นโรคติดกล่องนะครับนะไม่มีกล่องนี้ไม่ได้เลยนะครับนะต้องโดนะครับโอเค ผมต้องสำรวจก่อนว่ามันมีอะไรให้ผม ขโมยเพิ่มอ่ะเปล่านะครับนะ เท่าที่ผมดูนะครับน่าจะไม่ใช่ ป้อมที่ใหญ่นะครับน่าจะเป็นป้อมที่ขนาดกลางๆไม่ก็ค่อนข้างเล็กนะครับแต่เท่าที่ผมดูแล้วก็ยังน่าจะอันตรายอยู่นะครับนะ <laughs> โอเค โอเค ทุบออกเลย ดูแล้วก็ไม่น่าจะใหญ่มากนะครับ โอเค โอ้ ไม่ใหญ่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 จริงเหรอวะอุ้ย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 ขุดลงขุดดิ่ง ขุดดิ่งขุดดิ่งเลย <laughs> ขุดดิ่งเลยโอ้ my god โอเค Hello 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 guys หมา ไม่ได้กินผมไม่ได้กินผมบอกเลย อันนี้มีชุดทองโอเค โอ้ยแต่ obsidian เยอะนะท่านผู้ชม โอ้ เยอะนะเยอะนะ obsidian โอ้พูดไม่ออกอะ obsidian มันเยอะนะท่านผู้ชม อ๋ออย่างนี้ต้องทำฟาร์มทองแล้วปะ EP หน้าต้องจัดแล้วฟาร์มทองครับผมไม่ได้ไปไหนแล้วนี่เธอยังไม่ได้ไปเลยจะทำฟาร์มทอง จะทำฟาร์มทอง <laughs> พูดเร็วนิดนึงนะครับผมนะพูดจนไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมว้าแย่จุง พี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวพี่ ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นครับพี่ ผมยังไม่อยากตายตอนนี้ ผมยังอยากจะกลับบ้านอยู่ อุ้ยตีแรงยังวะ Hoglin ตีแรงยังวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มายังทำงี้นะจ๊ะใจฉันหวั่นไหวนะจ๊ะ โดนไม่โดนโดน โดนโดน บอกเลยครับไม่เหลือครับอย่างนี้ โอ้โห บล็อกทองเราได้เยอะนะ ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยใช่ไหมเป็นทองไอ้ตัวนี้นั่นมันจะต้องเอาไปเผานะครับใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเราเลาะตามข้างๆเนาะ อยากรื้อจังเลย โอเค เฮ้ยอุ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 ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายนะครับ เฮ้ยมาดิครับไม่ได้กลัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราสำรวจต่อกันเลยนะครับ อย่ามาอีกนะ ไอ้นั่นน่ะมันชื่ออะไรนะผมก็ลืมแล้วนะครับ ถือขวานทีไหมโอ้ตีแรงนะ ขวานทองอะไรตีแรงนะครับนะ ฟาดทีนี่คือแบบโอ้โหหน้าโยกนะครับนะโอเค หากล่องครับผม ด้านบนน่าจะมีของอยู่แหละนะครับ อุดไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของผมเองนะครับผม นะ เอาจริงๆก็เป็นคนที่ไม่ค่อยระวังตัวอยู่แล้วด้วยนะครับเรียบร้อยครับ โอเคโอเค ตรงนี้เหมือนจะไม่มีนะโอเคเหมือนจะเป็นโล่งๆเลย เดี๋ยวผมหาก่อนว่ามันมี อยากได้เอาไปด้วยปะ ผมหมายถึงไอ้นั่นนะ อะไรนะ ตะเกียงใช่ใช่ใช่ผมหมายถึงตะเกียงครับ ไม่โผล่มาละ ไม่โผล่มาผมจะยังไงอะ นี่ไงโผล่มาแล้วเห็นแล้ว มามีธนูแล้วชีวิตง่ายขึ้นนะครับ คงไม่มีตัวอะไรกระโดดลงมาใช่ปะถ้ามีนี่ก็น่าจะบรรลัยอยู่นะครับนะ อุดไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเดินตกนะครับเดินตกทีนี่ฮาเลยนะ ผมนี่ยิ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังตัวเองอยู่ด้วยโอ้โห ว้ายเกือบตายเกือบตาย โอเคผม วางบล็อกรอเลยแล้วกันนะครับนะผมกลัวตกมาก เป็นคนที่ไม่ค่อยระวังตัวเองสักเท่าไหร่นะครับสำหรับการลงเหมืองหรืออะไรต่างๆนั่นแหละนะไม่ค่อยระวังตัวเองสักเท่าไหร่นะโอเคเหมือนด้านล่างจะไม่มีกล่องให้เราโดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับนะ น่าจะมีแค่กล่องเดียวนั่นแหละนะครับที่ผมเห็นเนาะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็น น่าสนใจดีดิ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันนะครับเอาตรงนี้มี soul sand ด้วยโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันนะครับ เอาทองไป trade กับ Piglin เนาะ เพราะว่าทองเราก็มีนะเดี๋ยวเราเอาไว้ trade กับ Piglin นะครับว้าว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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่ม ถ้าเมื่อกี้ตรงนี้เป็นลาวานะผมไม่น่าไม่เหลือผมบอกเลย เกือบร้องแล้วร้องทีนี่คือ <laughs> ร้องแหกปากอะ โอเค ต่อตัวครับ มาดูกันว่าเราจะเจออะไรสำหรับชั้นบนนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ก็มันไม่มีอะไรไงเลยไม่เห็นไง โอเคจะเล่นอะไรของผมเนี่ย ตอนนี้ก็อย่าบอกนะมีแค่กล่องเดียวอะ มันมีน้อยจังวะ โอเคต่อตัวขึ้นไปก่อนแล้วกัน ชุบ ชุบ เท่าที่ผมเห็นครับนะเอ้ยนั่นไงใช่ปะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว แหมสายตาดีจริงๆเลยนะครับ กล่องเด่นเลยเด่นแบบเด่นสง่าเลยนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราลงไปกัน มีอะไรมี mending เหรอ เขาเรียกว่า ได้ โอเค ได้พวกนะครับ mending เนาะแล้วก็ go ใช่ปะ glowstone นะครับแล้วก็ soul sand แล้วก็ หญ้านะครับแล้วก็หนังเนาะเอาไปด้วยได้ไหมเนี่ย แต่อาจจะเป็นของที่ไม่ต้องการนะครับนะ แต่หนังก็ต้องการอยู่เหมือนกัน แต่กล่องนี้ผมต้องการมากอันนี้ทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้นะครับผมโอเค ต่อตัวไปกันเลย ชึบ โอเค กล่องไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างในของปราสาทกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวนะครับผมนะ เพราะว่าผมก็มาสำรวจเนาะ จริงถ้าตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะใหญ่นะมันก็ไม่ได้ใหญ่นี่หว่า ดูแล้วก็ไม่น่าจะอันตรายเท่าไหร่นะครับ อุ๊ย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 เกือบ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันนะครับตรงนี้เนาะอุ๊ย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 ตกใจ <laughs> ตกใจครับผมตกใจ โอเคจะเอจะเอจะเอมีใครไม่เอ่ยไม่มีเนาะ ตรงนี้ไปได้โอเค ตรงไหนไปได้ผมก็ไปหมดแหละนะครับนะ โอเคขอแค่ผม ต้องวางบล็อกให้ทันนะครับ โอเค ไม่มีใช่ปะมีไหม โอ้ยชุบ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 โอเคไม่ได้กินผมหรอกนะครับนะ สวัสดีจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่อุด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 แล้วบล็อกผมหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่ม นี่ จะมันเอาจริงวะ อุดไว้เลยอุดไว้เลยWhat the hell? โอเคได้อ้าวได้โอ้โห ถ้าผมไม่อุดไว้นี่คือผมน่าจะตายอ่ะท่านผู้ชม เห็นไหม มาบอกเลยมาเลยมาเลยมาเลย โอเคด้านบนนี้ก็ไม่น่าจะอู้ ว้าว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  โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว นี่จะของดีนะ โอเค มาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรบ้างในกล่องนี้นะ ไอ้นี่เหรอ obsidian โอเคก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ไอ้นี่ทิ้งไปดาบ mending เอาคือเอาเลยเอาเลยอันนี้เก็บไว้ก่อนที่อัปเกรดโอเค เหมือนว่ามันจะสามารถ craft เพิ่มได้ใช่ปะ โอเค iron ingot เหรอ soul sand ทิ้งไปแล้วกันนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรเอ่ยไหนขอดูสิ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะครับนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผม โอเค เราขาดกล่องไม่ได้นะครับผมโอเค เหล็กครับอะไรอีกทิ้งอะไร ชุดทองเหรอชุดทองไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ธนูไม่ธนูเรามีเยอะแล้ว ไอ้นี่ก็มีเยอะแล้วเก็บมาเหอะ <laughs> เก็บมาเหอะ ดาบทอง golden เอ้ย golden carrot magma cube โอเคต้องการนะครับ ประมาณนี้ของก็ดีดีแหละนะ แต่ผมก็จะเอาแค่บางส่วนนะครับนะไม่เอาเยอะเนาะ ว่าดูแล้วของมันก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับผมนะ นึกว่าอาจจะได้แบบก้อน netherite อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับนะของเกลือ มาดูกันครับว่ามันจะมีชั้นบนต่อไหมนะผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีอะไรอยู่ด้านบนหรือเปล่า พูดเหมือนตัวเองรู้อะ <laughs> นะครับโอเค โอเคน่าจะชั้นบนสุดแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับผมนะครับคิดว่านะเดี๋ยวเรา หาไอ้นี่ดีกว่านะครับเหมือนมันจะมีนั่นด้วยปะเขาเรียกว่า เป็นหัวหมูทองคำใช่ปะถ้าผม เรียกผิดก็ขออภัยแล้วกันนะครับนะฮะ น่าจะเป็นหัวหมูทองคำแหละนะครับนะแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนดิประเด็นอะ น่าจะอยู่ชั้นล่างๆนะผมคิดว่า ไม่รู้ละคุณลองไปดูนะครับเผื่อเจอ แต่ก็ระวังด้วยนะครับเผื่อมีลาวาเนาะ อันนี้ทองก็ขุดไปด้วยนะครับ ของดีนะครับต้องขุดไปด้วยโอเค โอเคไม่เจออะไรเลย ขอแบบของดีๆสักอันได้ไหม และผมก็ไม่ได้เอาไม้มาด้วยนะแบบเอามาคราฟอะไรพวกนี้เนาะ โอเค สรุปเลยนะครับไม่เจออะไรเลยนะครับ ลองขุดดูนะเผื่อเจอ วันนี้เก็บไปก่อนนะครับนะเพราะว่า แหม่ มันเป็นทองอะนะ ทองก็มีประโยชน์อยู่แหละนะครับเอาไปเทรดของกับ Piglin ได้นะครับ มันจะมีอะไรให้ผมไปได้ โอ้โหโอ้โห โอเคอย่างนั้นก็มีทองนะครับผมไม่ได้แย่ โอเคนี่แหละที่ผมต้องการ บล็อกทอง นี่ใช่ปะ น่าจะเป็นหัวหมูนะครับคิดว่านะ เอาอะไรทิ้งดี เอาขวานทิ้งแล้วกันนะเพราะว่า เราจะเอาไปเป็นแปรรูปเป็นทองนะครับ เราอาจจะเจอประตู DN ไวขึ้นนะ นั่นแหละนะครับนะ ไม่รู้จะเจอไวขึ้นหรือเปล่านะครับผมอะ เดี๋ยวต้องหา Piglin ไป trade นะครับ เดี๋ยวผมขอขุดเพิ่มก่อนนะเผื่อเจออีกนะครับผม ผมว่าป้อม Piglin มีพุนอะผมบอกเลยนะครับ ผมอยากไปฆ่า Ender Dragon ตอนที่ผมมี Netherite อะแต่ไม่น่าจะขี้เกียจก่อนอะขี้เกียจหานะครับโอเค จึบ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 ไม่มีแล้วเหรอ นี่คือไม่มีแล้วเหรอ ผมลงมาสุดแล้วนะท่านผู้ชมนะ น่าจะไม่มีจริงๆนั่นแหละนะครับน่าจะมีแค่นี้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวเอาควอตไปด้วยแล้วกัน จะได้ EXP ด้วยนะครับ เอาแลกควอตไปด้วยนะเอาไปทำบล็อกนะครับเอาอันนี้ทิ้งไปเดี๋ยวเราค่อยไปหาในโลกปกติเอานะครับ ลองหาแร่เพิ่มแถวๆนี้ดูนะครับว่าเผื่อว้าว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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกือบตายนะครับ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปด้านนอกกันดีกว่านะครับไปเทรดของกับ Piglin นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปตรงนี้เนาะ โอเคอุดไปเลย เพลินเพลินมันจริงๆมันค่อนข้างขุดเพลินนะครับท่านผู้ชม โอเคขึ้นมาด้านบนละ เอาจริงๆมันค่อนข้างที่จะขุดเพลินนะถ้าขุดแบบเนี้ยแบบมันแบบ นะครับผมนะฮะ <laughs> โอเค ขุดเพลินดี เดี๋ยวผมต้องหา Piglin ก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ผมทำไอ้นั่นได้ปะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเคเราจะทำอย่างนี้กันนะครับ ดีอย่างหนึ่งที่ว่าตรงนี้มันเป็น ไม่ drop ไอไม่ออก ender pearl อ่ะ จ้องตาโอเค น่าจะ warp มานะ โอเค warp มาแล้ว เดี๋ยว หาก่อน มองหาตัวก่อนครับผม ตอนนี้ไม่เห็นตัวนะ ขอมองหาตัวก่อนแป๊บนึง ไปไหนอ่ะ พี่ไปไหนอ่ะพี่ จ้องหน้าเอง warp มา warp มาสิ warp มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงนี่ไง อุ้ยอุ้ยแรงแรงไอ้นี่มันแรงไอ้นี่มันสู้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อิบอาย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 จะวางทำไมวะเฮ้ย วางทำไมวางทำไมไม่รู้เรื่องเลยเราอะ จะวางทำไม ขอโทษ ไม่น่าจะมีแล้วนะ ไม่มันไม่ drop อะไม่ drop ender ไม่ drop ender pearl เลยนะครับ ทิ้งบล็อกขวาดีไหมเออช่างเถอะทิ้งไอ้นี่แหละมันหาง่ายสุดละ อันไหนที่หาง่ายๆผมก็จะทิ้งนะ มีทองแล้ว เราไปเทกับ Piglin นี้กันดีกว่านะครับอุ้ยน้ำมัน อุ้ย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  อุ้ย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  นั่นแหละเพื่อนทำดีทำดีทำดี ของไป เออนั่นแหละเทของเทของไปเทของไป ทำดีแล้วทำดีทำดี <laughs> ได้แล้วได้ที่เทของแล้ว คือไม่ต้องไปหาอะไรให้มันยุ่งยากเลยท่านผู้ชม โอเคเมื่อกี้ก้อนอิฐใช่ไหม Obsidian โอเค ยากันไฟครับ เดี๋ยวผมทิ้งแรมแล้วกันยากันไฟเนาะ โอเค โอเคโอเคไม่ได้แย่นะ โอเค เดี๋ยวเราทำเป็นกล่องไว้กันนะ โอเค เดี๋ยวผมขอทิ้งไว้ในกล่องก่อนนะครับอู้ธนูนี่เหรออะไรเขาลูกธนูอะไรนะ อะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับถ้ายิงแล้วมันจะเห็นตัวเนาะจะเห็นเป็นออร่านะครับบนตัวเนาะ โอเค ดูกันว่า Piglin จะให้อะไรเราบ้างนะสำหรับทองนะครับ น่าจะให้เยอะอยู่แล้วมั้ง gravel เอามาทำไมอะ เอามาทำไมอ้าย gravel นะผมไม่ต้องการนะ gravel อะ โอเคนะครับ น่าจะให้ของที่ นั่นแหละครับนะ ให้ของที่ราคาดีมั้งนะ <laughs> โอเค ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อุดไว้เลยแล้วกัน แล้วก็ทองไม่ใช่ทองเหล็กนะครับ ให้น้อยจัง ให้น้อยจุงบิ นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูของที่เราให้นะครับ Ender Pearl อ่ะ Ender Pearl ได้ปะ ขอ Ender Pearl ได้ไหม Ender Pearl อ่ะ <laughs> Gravel ควอตนะครับโอ้ gravel ให้ gravel มาดูๆเลยเหรอ เกินไปเปล่า ให้ gravel เนี่ย ขออีกขออีก ได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ iron ingot นะครับ ใช่ปะ ไม่ใช่ ingot อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ได้ก็ได้อะไรบ้างเนี่ยอันนี้เอาไปทำอันนี้ได้ที่ save ที่ save spawn ใน Nether นะครับทำได้ โอเค แต่ควอตมาอ่ะ ขอ Ender Pearl เถอะพี่มันได้ Ender Pearl คือก็ได้แต่อะไรไม่รู้นะครับนะแต่ก็ยังดีที่ว่าได้ยากันไฟมานะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ให้อิฐมาด้วยโอเคนะ สร้างบ้านเลย เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้นี่มันเอา เอ้ย อุ้ยโอ้โห Obsidian โอเคไม่ได้แย่อะไร ทองแสดงว่าทองหมดแล้วนะครับ สรุปก็คือทองหมดแล้วนะครับผมโอเคไม่ได้แย่นะ งั้นก็สังหารเลยแล้วกัน ให้ของแต่ละอย่างนี่คือแบบ จะงกไปไหนครับ <laughs> ให้ของแต่ละอย่างผมนี่คือแบบโอ้โห โอเค โอเคมาดูของที่ Piglin ให้เราบ้างนะครับผมมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ได้จากกล่องนะโอเค ก็จะเป็นของประมาณนี้นะครับจะเป็นชุด พวกทองนะครับแล้วก็บล็อกอิฐเนาะ obsidian นะให้มาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็พวก gravel ให้มานะครับค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ยากันไฟถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับผมนะครับนะ โอเคของก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราขนย้ายกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเหลือไว้นี่ดิอันนี้เดี๋ยวผมเอากลับบ้านนะเพราะว่าไอเนี้ยมันสามารถ craft เพิ่มได้ใช่ไหมเท่าที่ผมจำได้นะครับ โอเคมัน craft เพิ่มได้นั่นแหละนะ โอเคไม่อยาก มันต้องใช้ diamond ด้วยใช่ไหมผมจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกไอ้นี่ด้วยนะใช้เยอะอยู่นะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมสำหรับนี้ก็สนุกกันไหมนะครับก็อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะครับผมมาสำรวจนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมก็ไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับ EP หน้าอาจจะเป็นฟาร์มทองที่ผมพูดนะครับผมนะฮะก็จะเป็นยังไงไว้ติดตาม EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบายนะครับผมไว้เจอกันนะครับผม